อยู่แล้วล่ะพี่ไปตัดต่อเอา
อ่าใช่ส่วนมากก็ตัดต่อ น่าจะไม่ตั้งอะไรผิดนะ เออพี่ประกอบใหม่ได้ไหม เดี๋ยวไปว่า ไม่ไม่ <laughs> เฮ้ยว่าเฮ้ยพูดถึงมันไม่ได้เราถ่ายคลิปกันอยู่แล้ว <laughs> พี่เอาใหม่เอาใหม่พี่
พี่เอาใหม่พี่ พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่
ผมยังไม่ได้กดเลยพี่
ไม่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 เราจะไม่พลาดพิงถึงใคร
เราจะไม่พลาดพิงถึงมัน เดี๋ยวมันร้อนตัวมา <laughs> เราจะไปเอาปั๊มเบรกของพี่บอยยังไม่ไป
อืม
แตกอะใช่ไหม เบรกแตกแล้ว
ที่เขาบอกว่า มันจะมาอยู่ข้างข้างข้างหน้า ข้างหน้าหรือข้างหลังโชคนะ ตัวนี้
อ่าน่าจะเป็นข้างหลังโชค
อืม
ที่พี่เคยเคยใส่ ก็สายมันจะสั้นมาก
ที่มาทำวันเสาร์ก็เพราะว่าเผื่อมันได้ซื้ออะไรเพิ่มไง
ใช่วันอาทิตย์ซื้อไม่ได้
แล้วร้านมันไม่ แล้วร้านมันไม่ปิดไง
วันอาทิตย์มันปิดไง
เดี๋ยว ให้ลูกน้องมอสมาส่งอุ้ยพูดไม่ได้ <laughs> ให้ให้มอสมาส่งว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมอสมันร้อนตัวแล้วนะขนาดเนี้ย
สงสัยมันจามบ่อยแล้วมั้งไม่ใช่
เฮ้ยใครพูดถึงวะ ใครพูดอะไรวะไม่ใช่ว่า
Yes เสร็จแล้ว
อะไร
อะไร
เงินอย่างแบบนี้
ลงทะเบียนคนละครึ่งบาท
น่าจะลงไม่ได้นะ
ไม่พี่จะพยายามสมัครแจ้งเตือนเงินเงินเข้าออก
อืม
เดี๋ยวกลัวลอยจะไปตรงนี้
ของผมเนี่ยผูกกับอีเมลเลยของผมนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ไอ อะไรนะ ถ้าไม่ไม่ติด ไม่เปิดเน็ตนะมันก็เตือนอยู่
อ๋อ
ของผมติดผูกไว้กับเครื่องเลย
พี่ไม่สมัครเงินเข้าออกไง
อืม
สมัครแจ้งเตือนของกรุงไทย แต่ของพี่มดอ่ะอัดเงิน ของออมสินอ่ะยังไม่ผูกบัญชี อะไรนะสแกนรับเงิน ต้องให้เขาไปทำเพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขาจะมาถามหาสแกน
ต้องทำสแกนแล้วเด้อพี่
สแกนจ่ายใช่
เขาจะมาหาสแกนจ่ายไง
ถูก ทุกวันเป็นอย่างนี้หมดแล้ว
เออ
มันทันสมัยอ่ะ
แต่แค่ มันพกตังเหรียญไม่ได้เฉยมันไม่มีตังทอนอ่ะนะ
เออใช่
ทุกวันนี้เขาไม่พก
อืม
เงินสด
เขาไม่ค่อยพกเงินสดกัน
ไม่ไม่ใช่ว่าลูกค้าแต่บ้านเราบ้านขาจรยิ่งเยอะ ขอเลขบัญชีครับ
ใช่
แต่ส่วนมากพี่พกพกเงินสดก็เป็นจะเป็นพี่ เพราะพี่ทำอย่างอื่นไม่เป็น
โอเคเรียบร้อยแล้ว แต่ของออมสินก็ไม่ผูกบัญชีกับเขา สมัครแจ้งเตือนแต่ไม่ผูกบัญชี สแกนรับมีแต่สแกนจ่าย
อันนั้นเอาเอาออกก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวค่อยมาหาที่ที่ ผมชอบกินมากเลย ตัวเรายี่สิบนาที เราให้เขาเราที่พักกันไป ที่พักกันไป
สบาย
เขาไม่อยากเป็นคนดังเดี๋ยวทีหลังอ่ะ ผมเป็นคนเอาถ่านเลย ผมเอาถ่านเลย
เดี๋ยวจะมีพันไหม มีรับพันเลย
เช้าอยู่พุ่งจะเปิดมันมันหยดนี่เลย
เออ
ตอนแรกกลับมายังไงโอ้ยมายังไงก็เลยลองเสียบแล้วพอที่เหลือมันก็ปิดปิดดูมันก็กลับมาตรงเหมือนเดิม
แล้วก็คือ ได้ก็ประมาณนั้น
อันนี้ได้แล้วโอ้ยเหรอ
ความภาษามนุษย์พัฒนาหมู่บ้านถ้าคุณก็ไปแต่ว่าติดงานเลย เอาไปเขียน
เติมมันเหรอ
นี่เขาก็ตื่นฮะ มาชิมมั้งครับ
นี่เขาเอามาเติมมัน
ใช่ใครจะไปก็ไปก็ไปนั่น
ที่มันไปไหนที่มันไป
ใกล้ใกล้คนกลางใกล้
ต้องทำนี่เนาะ
นี่
ก็ไปกันดีกว่า
เอา
กินมากก็เลยก่อนไปบ้านยายเนาะอยู่ขอนแก่นพอดี
อืม
กลับไปกันแล้วซื้อตลอดกลับทั้งไปแล้วกลับ ซื้อทีละสามตัวแต่พอไปถึงไปถึงบ้านเจอประมาณตัวนึงเนี่ยตัวมันตัวนึงครึ่งหนึ่งอืมก็ผมแหงไปก่อน หลังๆมานี่ข้อนี้เอาไว้หลังรถเลยหลังกระบะเลยไม่เอาเข้ามาในรถหมดหมดก่อน
อะไรครับ
ตอนนี้ที่ค่อยขึ้นไปที่ตอนสองตอนเพิ่มมัน
เราจะตามไม่ได้ครับหาเรื่องเอง
แล้วพาไปเรื่องเยอะแกว่งที่ต้องบอกอย่างไอ้ตัว เดี๋ยวจริง เนี่ย เราจะพูดกันหาให้เลย
เป็นอะไรใช่ไหม
ตัวห้าบาทก็เพียง
เป็นอะไร
ก็เลยเห็นผมตัวสองร้อยบาทผมขายขายเองครับโอ้ยอยากขายตัวตัวห้าบาทตัวห้าบาทเรียกมากี่ตัว กี่ตัวละ
มาสิบโมงจะมาส่ง
เราก็ทำอีกเราก็ทำอีก แล้วก็ลงโอเคต้องมาเนี่ย
เฮ้ยเราเนี่ย
เงียบเงียบไปก่อนเอาสัก
เราต้องมันชิวๆเลย
สักบ่าย เครียด
ชิวๆเลย
ไม่ใช่ไปไหน
ไปทำอะไร
เขาน่าจะรู้แหละว่าผมจะมาแน่นอน
รู้รู้รู้
เพราะว่าเขาน่าจะเห็นของลงมานะ
เออใช่ไม่รู้ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีปัญหากับสวิตช์คือเราไม่ต้องรื้อถังนะ คือใส่ง่ายเลยเออถ้าเกิดใครจะใส่นะเออเราก็จะต้องรื้อถัง
อืม ครับ แต่ไม่ต้องรื้อถังดีเพราะว่าเราต้องใส่กรองอากาศไหนก็ได้รื้อแล้วไม่กรองอากาศตัวใหม่ที่ผมซื้อมา
ไม่นี่ไง นี่ไงเอาใส่
อืมมันอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้รื้อถังหรอไม่เหมือนที่สแลบหรอ
ใช่ไม่ต้องรื้อไม่นะคน เออจะไม่เหมือนกันตัวร้อยห้าสิบก็รื้อซีดีร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะรื้อ
ไม่รื้อใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะหาวิธีว่าเราจะยังไงกับมันดีเดี๋ยวเราจะรื้อถังเพราะว่าโรงเรียนมันมันบานเออมันตายยอมสึกแล้ว
ครับผม ใช่เดี๋ยวมันตายแล้ว ข้างล่างกับเกียวมีเต็มเลย
อืม เดี๋ยวนะถ้าเกิดไม่อยากรู้ที่ดูก่อนเพราะพี่ไปทำอยู่
ได้ไหมพี่เราจะเลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ยังยังไม่ได้ออกพี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ต้องไป อย่างนี้ที่กดอะไรหรือเปล่า
มันจะไปเรื่อย รอรอไปสักพัก
อืม มันจะถ่ายถ่ายภาพเหมือนเป็นแบบไม่เต็มใจนะโทรศัพท์
รถรถมาหลอกป่ะสงสัย
สาวถ่ายสาวก็โอ้โห
อืม ไม่มีปัญหาอะไรที่กลับมาก็เสียงกันหมดเลยไหมนะ
ใช่
เป็นกลุ่มเสียงกันหมดเลย
งานเข้า เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้แมนไปไหนมันไปไหนกันไปขอนแก่นบอก
อ๋อมันมันไปกับนั้นเฉยๆใช่ครับ
เวลาใช่ไหม อ๋อน่าจะงานบวชมั้ง
มันจะไปกับพ่อกับแม่เขา
ที่มันว่าแหละ
รถยนต์
อืมงานบวชที่เลย
จริง
นี่นะ
ไม่
น่าเป็นหายจริงเหรอ ไม่รู้ว่า
หายไปตรงนี้
ใช่ไหม
ไม่ใช่รถมันตกเมื่อกี้หรอ
ไม่ใช่นะครับแฮนที่ติดเลยอันนี้คือมันรับไม่อยู่เนี่ย
ต้องหายไปแล้ว
อ่ะสุกแล้ว
แล้วไก่กินไม่ทันไก่ไม่ทัน มันยาวไปดี ยอด
สุกใช่ไหม น่าจะไม่สุกนะเพราะนี่มันสั่งแล้ววัน
ให้ไปยี่สิบ เก็บมีกันเพื่อนเขาแต่งงานมีลูกกันหมดแล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะมีลูกทีใช่ไหมโอ้ย
ต้องรีบ
บ้าได้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวก็บ่นเองแหละเอาละ
นี่
พนักงานเช็ค มันจะกี่นาทีดูสิ มาดูแฮนด์ครับ สองห้าศูนย์ ซี บี สามร้อย เป็นไงครับ เซนแฮน ซี บี สามร้อย เอฟ มาใส่สองห้าศูนย์ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ครับ มันก็สวยไปอีกแบบ เห็นบ่ล่ะครับ จัดไปครับ กระจกปลายแฮนด์ ที่จับโทรศัพท์
สี่เก้าเจ็ดแปดหก
จะไปซับใส่ง่ายๆครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ สายคลัตช์ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ สายเบรกเดิมสายคันเร่งเดิมครับ สายเบรกเดิมสายคันเร่งเดิม แค่ย้ายมาหลังโช้คครับ แป้นนี่เปลี่ยนใหม่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยน ไปไม่เปลี่ยน สองอย่าง ยี่สิบ สบายสบาย สายคลัตช์ ซี ไอ เอฟ เข้ามากับรถครับ ส่วนล้อทำสีใหม่ ครอบโช้คหน้า สปอตไลท์สองดวง <laughs> เห็นไหมครับ ตาแตกครับ สว่างตาแตก ถือว่าสบายเลย